Guest หกหกหก ผู้มาเยือนลึกลับใน Roblox ที่ไม่มีใครรู้จักเขาอย่างแน่ชัด จัดได้ว่า Guest หกหกหก เนี่ยเป็น account ที่ลึกลับที่สุดใน Roblox และปรากฏครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ โดยใช้ชื่อ account ว่า Guest หกหกหก นะครับ ซึ่งหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่เชื่อมโยงกับเลขสิ่งชั่วร้ายนะครับหรือเลขซาตานนั่นแหละ เรื่องราวส่วนใหญ่เกิดขึ้นนะครับในเกมสาธารณะนะครับหรือแผนที่ที่มีผู้เล่นเยอะๆนะครับตำนานกล่าวว่า Guest เนี่ยครับสามารถปรากฏตัวแบบสุ่มและทำให้เกิดเหตุการณ์ผิดปกติได้ในเกมนะครับโดยอาการผิดปกติที่ player ส่วนใหญ่เจอนะครับก็จะมีทั้งอาการเกมค้างหรือบั๊กผิดปกตินะครับตัวละครผู้เล่นบางคนจะขยับเคลื่อนที่เองนะครับข้อความในแชทบางครั้งนะครับจะแสดงคำแปลกๆหรือคำเตือนลึกลับขึ้นมานะครับและสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเซิร์ฟเวอร์หรือ player นะครับก็จะถูกแฮ็กอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมแม้ตอนนี้นะครับ Guest นะครับจะไม่ปรากฏตัวใน Roblox อีกแล้วนะครับแต่เรื่องราวของเขายังคงหลอกหลอนผู้เล่นนะครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับผมผมได้ทิ้งข้อมูลเพิ่มเติมลงในใต้คอมเมนต์นะครับสามารถมาเสริมกันได้กดไลค์และกดติดตามด้วยนะ